ฟรีติดตั้ง ฟรีถอดถ่วง ไม่พอ แถมจุ๊บลม สวัสดีครับ พบกับ TBTMOTO ดอนเมืองสงประภา วันนี้จะมาบอกข่าวดีกับสาย biker ครับ ไม่ว่าจะเป็น Forza X Max นะครับ ตัวนี้มาใหม่ครับของ IRC รหัส RSC 001 ครับ เป็นยาง IRC Radial ครับ Radial หมายความว่าอะไร หมายความว่าเป็นยางที่ไม่ใช่เกรดผ้าใบแล้วครับ เป็นยางที่มีโครงสร้างภายในครับที่แข็งแรง แล้วมาพร้อมกับอะไร มาพร้อมกับยางลายตัวใหม่นะครับ แล้วก็เกรดเนื้อยางนะครับ เป็นเกรดเนื้อยางที่เป็นเทคโนโลยีที่ใช้กับรถ racing เนื้อยางเนี่ยมีความหนึบมากกว่ายางรุ่นของ IRC IZ S ตัวนี้ไม่ใช่ IRC IZ S นะ อันนี้คือมันเป็นยาง IZ Radial ครับ ที่หลายๆ คนกำลังตามหาอยู่นะครับ เกรดเนี่ยเทียบเท่ากับแบรนด์ดังเลย เนื้อยางแบบเดียวกัน แถมผลิตปี 25 ตอนนี้ก็คือเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเนี่ยมือผมจับนี่คืออุ่นเจี๊ยบเลยนะ อุ่นเจี๊ยบเฮ้ยอุ่นเจี๊ยบมันคืออะไรวะ คือหมายถึงว่ายางเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ แล้วก็เพิ่งผลิตในปี 2525 นี้นะครับ และเข้ามาไม่เยอะนะครับ วันนี้ TBTMOTO ดอนเมืองสงประภา มีอยู่จำนวนตอนนี้นะครับ 5 คู่นะครับ สั่งเข้ามานะครับ จริงๆอ่ะสั่งมาน่าจะมี 20 กว่าคู่ แต่เราได้มาล็อตนี้ได้แค่ 5 คู่นะครับ หรือ 10 เส้นเท่านั้นครับสำหรับ Forza X Max Zontes ตอนนี้โดนจองไปแล้ว 3 เหลือแค่ 2 สำหรับเดือนนี้นะครับ สิงหาคมนะครับ ปกติขายอยู่คู่ละประมาณ 5,000 ต้นๆ ตอนนี้จัดโปรไปเลยเอาล็อตแรกที่คนแบบรู้สึกว่ากระหื่นกระหาย ล็อตแรกผมเนี่ยคือคู่ละ 4,700 4,700 ไม่พอแถมฟรีติดตั้ง ฟรีถอดถ่วง ไม่พอแถมจุ๊บลม CNC 90 องศาอีก 2 ตัวหน้าหลัง และก็เรื่องของเรื่องปี 25 สดสดอุ่นๆ ดูลายยางนะครับ ลายยางนี่ค่อนข้างที่เอาแบบทรงเหมือน IRC IZ Double S นะครับ แต่พรีเมียมกว่านะครับ เริ่มมีขีดออกมาขีดออกมานะครับ ยางที่ออกลายยางค่อนข้างทรง racing เนื้อยางที่ผมจับเนี่ยก็คือมีความหนึบและมีความนุ่มเพิ่มมากขึ้น ด้านในมีโครงสร้างเหล็กว่า Radial ปกติยาง IRC IZ พวกนี้คือจะเป็นยางเกรดผ้าใบที่ไม่มีโครงสร้างยาง แต่ตัวนี้มีแล้วจ้า แถมเพิ่มเทคโนโลยีของเกรดหนึบนุ่มเข้ามาทำให้รู้สึกว่าใส่แล้วมั่นใจปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ตอนนี้เหลือว่างอีก 2 คิวนะโอเค เอ้าไม่พอตอนนี้นะครับ แถมนะ มีเสื้อแถมมาด้วยสำหรับตัวนี้นะครับของ IRC นะครับ ใครซื้อยาง IRC Radial ตัวนี้นะครับ รับฟรีนะครับ เสื้อยืดคอกลมนะครับ cotton 100%นะครับ มูลค่า 77,777 บาทนะครับ เขาไม่ได้ตั้งราคามาผมตั้งเองนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้รับไปเลยนะครับ เป็นเสื้อ IRC Radial เฮ้ยเนื้อดี เนื้อดีนะ
นี่ limited 55 ปี
Limited Edition เลยนะ Limited Edition นี่เป็นไง ขอเสียง accent หน่อย
Limited Edition.
โอเคนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็ทักแชทเข้ามารีบมาเลยนะครับ ขาดอีก 2 คนเท่านั้นนะครับ เพราะตอนนี้จองไปแล้ว 3 คู่ แต่ว่าไม่ต้องเป็นกังวลไปครับ กำลังทยอยเข้ามานะครับกำลังทยอยเข้ามา แต่ถ้าใครพร้อม มาก่อนได้ก่อนนะครับ ตอนนี้เหลืออีกแค่ 2 คู่เท่านั้น 3 คู่จองเรียบร้อยครับ ราคา 4,700 โอเค แล้วยังไงเจอกัน TBT Moto ดอนเมืองสงขลาครับ โทรเข้ามาครับ ใจร้อนโทรมาเลย แต่ถ้าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม พิมพ์เข้ามาใน chat box ครับ เรามีคนตอบ 24 ชั่วโมง โอเคครับ งั้นทอม TBT ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ